ปูตินกับสีจิ้นผิงก็สนิทสนมแนบแน่นกันมากนะคะ หยิบภาพมาฝากเนี่ยค่ะ มีตอนกอดกันตอนจากลานะคะ กอดซ้ายกอดขวาเลยทีเดียวนะคะสำหรับสีแล้วก็ปูติน สีเองก็เรียกปูตินว่าเพื่อนเก่านะคะ old friend ส่วนทางด้านของปูตินเองก็เรียกสีจิ้นผิงว่า brother นะคะ แล้วก็ให้คำมั่นว่าเราจะเป็นพี่น้องกันตลอดไปค่ะ
แล้วทางด้านของสื่อต่างประเทศนะคะ ก็มีบทวิเคราะห์ออกมาด้วยนะคะ ว่าภาพนี้ไม่ใช่ภาพธรรมดาแน่ๆค่ะท่านผู้ชมคะไม่ใช่ภาพที่จะได้เห็นกันอย่างง่ายๆเลยนะคะ ปกติทุกคนทราบกันดีว่าบุคลิกภาพของสีจิ้นผิงนะคะ จะนิ่งๆเฉยๆนะคะ ไม่แสดงออกใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าคราวนี้ค่ะกอดทั้งซ้ายกอดทั้งขวาเลยนะคะ แนบแน่นทีเดียวให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียยุคใหม่นะคะ ที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วก็จะแนบแน่นมากขึ้นกว่าเดิมในทุกๆมิติเลยค่ะ แน่นอนค่ะ ส่งผลต่อการจัดระเบียบโลกใหม่ ส่งผลต่อขั้วโลกใหม่อย่างแน่นอนนะคะ ที่จะส่งผลกระทบไปทั่วโลกนับจากนี้ค่ะ ก็ดูจากสีหน้านะคะ คนรอบข้างนะคะ ท่านล่ามทั้งหลายนะคะ ก็ยิ้มแย้มแล้วก็พลอยมีความสุขอบอุ่นไปด้วยนะคะ กับการที่เห็นภาพกับสีแล้วก็ปูตินกอดกันแนบแน่นแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นการพบกันที่บ้านพักของสีจิ้นผิงนะคะ คุยกันยันค่ำเลยค่ะ แล้วก็จะมีคุยกันแค่ส่วนตัวสีกับปูติน แล้วก็ล่ามปูตินเองก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ จนขนาดที่ว่าเขาเองพูดซะจนล่ามแปลไม่ทันเลยนะคะปูตินเองก็ออกมายอมรับแล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะเขามีความสุขมากๆเลยกับการเจอสีจิ้นผิงในครั้งนี้นะคะ เหมือนได้กลับบ้านตัวเองยังไงอย่างนั้นนะคะ เหมือนรัสเซียเป็นบ้านของปูติน จีนเองก็เป็นบ้านของปูตินด้วยเช่นเดียวกัน เขาเองก็ชอบทั้งอาหารจีนนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆในจีน